รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 นายชเวงศักดิ์มาโชค ครูชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชื่นชม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถาบันศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาทั้ง 3 ระดับ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการสืบเสาะความรู้ 5 ขั้น ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 แผนการจัดการเรียนรู้ทั้ง 3 ระดับ แผนการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดการเรียนรู้ ผู้เรียนร้อยละ 70 ขึ้นไป ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพในการเรียนรู้ ผู้เรียนร้อยละ 70 ขึ้นไป มีทักษะกระบวนการคิดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ สื่อออนไลน์ที่พัฒนาขึ้น สื่อออนไลน์ผ่าน YouTube ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การวัดการประเมินการเรียนรู้ และการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ดำเนินการวัดและประเมินผลตามเครื่องมือวัด และประเมินผลของแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เข้าสอบกลางภาคร้อยละ 60 ผู้เข้าสอบ NNET ผู้เข้าสอบปลายภาค 2/2567 ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ดำเนินการเยี่ยมบ้านเพื่อวิเคราะห์การสังเคราะห์ผู้เรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนประเมินความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ของครูหลังจัดการเรียนรู้ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 20 กุมภาพันธ์ 2568 โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและรายวิชา จัดทำประวัติการเรียนรายบุคคล รายงานสรุปผลการลงทะเบียน บันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การดำเนินการตามระบบช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านผู้เรียนผ่านระบบ MK Care การใช้ LINE Official ในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร การใช้คำปรึกษาแนะนำ Advice Center ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา 1. รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอชื่นชม 2. หัวหน้ากลุ่มอำนวยการ 3. งานนิเทศ 4. งานนโยบายเร่งด่วนของสำนักงาน สกร.ระดับอำเภอชื่นชม 5. หัวหน้างานบุคลากร 6. หัวหน้างานตรวจสอบภายใน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย การรับและส่งต่อผู้เรียนร่วมกับภาคีเครือข่าย สพป.เขต 3 การลงนามร่วมมือกับภาคีเครือข่ายปีงบประมาณ ณ สกร.อำเภอชื่นชม การลงนามความร่วมมือ โอเบก Zero Dropout ณ สพป.เขต 3 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ การพัฒนาตัวอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1. แผนพัฒนาตนเอง IDP ประจำปี 2. รายงานผลการพัฒนาตนเอง 3. รายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 4. แบบประเมินความพึงพอใจ 5. ใบประกาศเกียรติบัตร 6. หนังสือเชิญ หนังสือสั่งการ หนังสือขอบคุณ การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. การเข้าร่วมประชุมตามกลุ่มงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มนโยบายเร่งด่วน 3. การปฏิบัติงานวิชาการของ สกร.ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด การนำความรู้ ความสามารถมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สื่อวิดีโอประกอบการเรียนรู้ ใบความรู้ ใบกิจกรรม ใบงาน